เรามากินกาแฟกันต่อนะคะ นั่นแหละ ก็เราก็ ตรุษจีนแล้วก็นะ เมื่อวันวันดีเราก็ได้ไปไหว้เจ้าแม่จามเทวีนะคะ เดี๋ยวถ้าได้เข้าเชียงใหม่อีกทีหนึ่ง เราก็จะไปไหว้ สามกษัตริย์เนาะ สามกษัตริย์ที่ ปกปักรักษาที่กู้แผ่นดินไว้เนาะ ที่กู้แผ่นดินไทยไว้ เราก็ ยังไม่ได้ไปไหว้ที ปีนี้ก็ จะไปไหว้นะคะ จะไปไหว้ ที่เชียงใหม่เนาะ ที่เชียงใหม่ค่ะ เพราะว่า เราก็พึ่งบารมีพึ่งใบบุญท่านมา ไม่รู้ว่ากี่ชาติเราไม่รู้นะคะ ผู้ชม ตอนนี้ผ่านไปแล้วก็ สามกษัตริย์นี่ก็เราสมควรที่จะ ไปกราบไหว้เนาะ เรามาพึ่งบุญบารมีของแผ่นดินของท่านเนาะ ทางภาคเหนือจะได้ให้ท่านปกปักรักษา ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเพศภัยอะไร พวกท่านคงจะปกปักรักษาพวกเรานะคะ ชาวภาคเหนือด้วยกันทุกๆ ท่านทุกๆ คนเนาะ อย่าลืมเนาะ ก็ทางที่ดีก็เราก็สร้างบุญสร้างกุศลให้กับพ่อแม่ของเรานะคะ เนี่ย สร้างบุญสร้างกุศลให้กับพ่อแม่ของเราที่เกิดเรามานะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นยังไงนะคะ พูดถึงว่าสมัยก่อนน่ะ ท่านเกิดเรามาเนี่ย ท่านเลี้ยงดูเรามาเนี่ย ที่เราเอาตัวรอดมาได้ ก็เพราะว่า พวกท่าน แบบดูแลพวกเราอย่างดีเนาะ เพราะว่ายิ่งสมัยก่อนก็ยิ่งโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะเหมือนกัน แต่ว่ายาอะไรก็ยังไม่ดีนะคะ พวกเราป่วยนี่เขาก็ยังหาแต่สมุนไพรนะคะ มาให้พวกเรากินนะคะ ยังไม่มีหรอกค่ะ ยาวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ไม่มี พวกเราไม่ได้กินหรอกค่ะ ที่เราเป็นเด็กๆ แล้วเราไม่ได้กินนะคะ ผู้ชม เนี่ยรุ่นเนี่ย รุ่นเจ๊ฝนเนี่ย รุ่นเจ๊ฝนนะคะ คือ ยากมากนะคะ สมัยก่อนตอนเด็กๆ นี้ ป่วยนี้นะคะ กินยาสมุนไพรแค่นั้นนะคะ ยาพวกยาฝรั่งนี่ไม่มีนะคะ ปวดหัวตัวร้อนเนี่ยได้กินยาแก้ปวดนี่ไม่มีหรอก กินยาแก้ไข้นี่ไม่มีนะคะ เรานึกถึงพ่อเราเนาะ พ่อเราก็ ท่าน ก็ฝนอะไรอะ ฝนน้ำราก สมุนไพรเนี่ยค่ะ ฝนกับหินนะคะ แล้วก็ให้เราดื่มเนาะ โอ้แต่ดีมากเยี่ยมมาก คือแบบจะกินแก้วสองแก้วนี้หายเลยนะคะ หายเลยหายปิดทิ้งเลย ดูค่ะ คือพวกท่านเลี้ยงพวกเรามาเนี่ย มันลำบากนะคะลำบากกว่าพวกเรา ถึงแม้ว่าเด็กแต่ก่อนก็กินอะไรก็ได้อยู่ยังไงก็ได้ก็จริงนะคะแต่คำที่ว่ารอดชีวิตน่ะ มันยากเนาะนั่นแหละสมัยก่อนนั้นเด็กที่เกิดมาตายนี่มีเยอะนะคะมีเยอะกว่านี้เยอะ เดี๋ยวนี้คนที่เขาคลอดลูกตายก็เยอะนะคะสมัยก่อนอะ เดี๋ยวนี้คลอดไม่ออกก็ผ่าใช่ไหมคะ เพราะสมัยแต่ก่อนไม่มีนะถ้าคลอดไม่ออกนี่เขาล้วงอย่างเดียวนะคะเขาล้วงอย่างเดียวพอล้วงเข้าไปเนี่ย อาจจะติดเชื้อมั่งอะไรมั่งเนี่ยไม่รู้ลูกรอดหรือแม่รอดนะคะ นี่แหละความลำบากของคนสมัยก่อนเนาะ แต่ว่า ทุกคนอะคนที่ เป็นคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ เขาไม่ค่อยได้คิดถึงความลำบากของพ่อแม่สมัยก่อนเนาะ บางคนยังไม่ได้คลอดโรงพยาบาลเลยนะคะแต่ดีที่ว่าเจ๊ฝนอะ มันยังอยู่ในยุคที่ คลอดลูกก็ยังได้ไปคลอดที่โรงพยาบาลนะคะคลอดธรรมชาติเนี่ย แต่ว่าคลอดที่โรงพยาบาลเนาะ แต่ยังไม่ได้คลอดแบบธรรมชาติแบบ ฉีกเองอะไรเองอย่างเงี้ย เบ่งเองฉีกเองอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะยังพึ่งโรงพยาบาลอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ อะไรนิดหนึ่งคลอดไม่ออกเขาผ่านะคะจริงๆคลอดออกเขาก็ผ่านะคะ ผ่าออกหมด นั่นแหละค่ะ ก็คือมันเป็นผลที่ เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะ รู้บุญคุณพ่อแม่สักเท่าไหร่เพราะอะไร เพราะว่าเขา ถูกผ่าออกนะถูกผ่าออก คือการที่เขาเกิดธรรมชาติเนี่ย ไม่มีใครได้รู้ฤทธิ์ของการที่ว่าเบ่งคลอดลูกออกมานะคะผู้ชม เนี่ย พูดถึงบอกว่า เราพูดถึงว่าเรานึกถึงบรรพบุรุษของเราเนาะ เนี่ยว่ามีโอกาสที่จะได้ไปเชียงใหม่เราก็จะ ได้ไปกราบ เราก็จะได้ไปกราบ อะไรนะ ได้ไปกราบสามกษัตริย์เนาะ สามกษัตริย์ของเรา พ่อขุนเม็งรายนะคะ แล้วก็อะไรอีก อีกสองพระองค์นะ สองพระองค์ที่เขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะคะ ว่า คือสมัยก่อนเราก็ไม่ค่อยรู้อะไรอะ่ะ แล้วผ่านไปผ่านมาก็แค่แบบจิตนี้นึกถึงแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่เคยได้ไปกราบเนาะ แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ลำพูน 2-3 ปีมาเนี่ย เราก็ได้มากราบ ได้ไปกราบนะคะ ได้ไปไหว้นะคะ เพราะว่าเราไปไหว้เนี่ย ก็เพราะว่า คือเรามาก่อนนั้น ที่เรามาก่อน 2 ปีนั้น ที่เรามานะ เราก็ได้ฝันใช่ไหม เราก็ได้ฝันถึงสามกษัตริย์เนี่ย เราก็ได้เห็นสามกษัตริย์นะคะ เราได้เห็นสามกษัตริย์ แต่มีกษัตริย์องค์หนึ่งที่เขาเรียกเรา ที่เขาพูดกับเรานะคะ ในฝันน่ะ นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมารู้สึกว่า เออ เราอะเป็นลูกหลานของท่านมาก่อน แต่ว่าเราอะไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นนะคะ เราอาจจะเป็นลูกหลานของท่าน เราอาจจะเป็นข้าทาสบริวารของท่านเนาะ ที่จงรักภักดีกับท่านมาก่อน ที่เคยอาจจะผ่านการรบการอะไรมาก่อน กู้แผ่นดินมาก่อนนะคะ กู้แผ่นดินมาก่อน เนี่ยคือการที่รู้สึกว่าเราอะทุกปีเราต้องไปไหว้นะคะ เราต้องไปไหว้ คือเรามีโอกาสที่ดีได้มาอยู่ที่ลำพูนเนี่ย เรามาพึ่งแผ่นดินของท่าน ที่เราอาจเคยกอบกู้มาก่อนนะคะ เนี่ยดีใจค่ะ ที่เรา <coughs> เนี่ยที่เราก็จะได้ไปไหว้ พอดีวันนี้ลูกชายก็จะเข้าเชียงใหม่พอดีนะคะ วันนี้ลูกชายจะเข้าเชียงใหม่พอดี ว่าจะติดตามลูกไปด้วย แล้วก็ลูกทำธุระเสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้สามกษัตริย์นะคะ เนี่ย <coughs> คือการที่เราอยากจะไปเนี่ย มันก็มีความ คือถ้าเรายังไม่ได้ไปไหว้เนี่ย มันก็ไม่โล่งนะคะ ผู้ชม ปีใหม่จีนทั้งทีเนาะ ปีใหม่จีน ปีใหม่ไทยก็ได้ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราไปก่อนได้ก็ดีนะคะ ผู้ชม เราไปก่อนได้ก็ดี เราพูดถึงว่า <coughs> สามกษัตริย์เนี่ย สามกษัตริย์นี้นะคะ คือ มันเป็นหนึ่งในคนไทยอ่ะ คนไทยก็อย่าลืมนะคะ คนไทยทุกๆคนอ่ะ ที่เกิดในผืนแผ่นดินไทยเนาะ หรือว่าคนที่มาพึ่งบารมีของท่าน ก็ขอให้นึกถึงนะคะ ขอให้นึกถึงคนที่เขาผ่านไปแล้วเนาะ จบไปแล้วเราก็จะได้ไปขอท่านนะคะ ขอบารมีจากท่าน ขอรำลึกถึงท่านนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ปกปักรักษาเราอยู่ แต่เราก็ไม่ควรที่จะลืมนะคะ เจ๊ฝน เจ 4 ภาคเนาะ ได้มีโอกาสที่กลับมาอยู่ที่ลำพูนหรือว่าเชียงราย แผ่นดินทางภาคเหนือเนี่ย ก็จริงๆก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแล้วก็ ที่ <coughs> พวกท่านที่ล่วงลับไปแล้วยังเมตตานะคะ ยังเมตตาให้เรากลับมาอยู่ในผืนแผ่นดินทางภาคเหนือของเราเนาะ เราก็ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากไว้กับทุกๆคนทางภาคเหนือ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็โปรดแบบนึกถึงในถิ่นเกิดบ้านเราเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ